รีวิวหนองคายพาทัวร์ให้ครบรสชาติร้านอาหารประจำถิ่นลองชิมสักหน่อย
สายสุขภาพมาทางนี้ ยุคนี้ใครๆ ก็หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้น และสลัดผักก็กลายเป็นเมนูยอดฮิตที่ต้องมีในทุกมื้ออาหาร หากคุณกำลังมองหาเมนูสุขภาพที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ ขอแนะนำให้รู้จักกับร้านสลัดคุณออย ร้านสลัดที่ใส่ใจในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบที่สดใหม่ ไปจนถึงการทำน้ำสลัดโฮมเมดสุดพิเศษ ที่ทำให้คุณได้ลิ้มรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร สลัดผักผลไม้ของเรามีให้เลือกหลากหลาย ทั้งแอปเปิ้ลสดหวานฉ่ำ แคนตาลูปหอมๆ มะเขือเทศหวานเปรี้ยว แปะก๊วยกรุบกรอบ เผือกขูดเส้นละเอียด และอื่นๆ อีกมากมาย ที่ช่วยเติมเต็มวิตามินให้กับร่างกายแบบเต็มๆ แถมยังแคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการรักษาหุ่นและสุขภาพไปพร้อมๆกัน นอกจากนี้เรายังมีเมนูข้าวกล่องที่คัดสรรมาเพื่อคนรักสุขภาพโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวย่างสามอย่าง ทั้งหมูย่างหอมๆ ปลาย่างเนื้อแน่น ไก่ย่างนุ่มๆ หรือจะเป็นหมี่ขาวคลุกไก่ฉีกที่แซ่บซี้ดถึงใจ ยำใหญ่ที่เปรี้ยวจี๊ด สลัดโบราณน้ำถั่วรสเข้มข้น หรือขนมจีนน้ำยาไก่กะทิที่หอมมันกำลังดี ปิดท้ายด้วยขนมหวานที่มีให้เลือกหลากหลาย ช่วยเติมเต็มความอร่อยแบบไม่รู้จบ พิกัดร้าน ร้านสลัดคุณออย ตั้งอยู่หน้าสำนักงานที่ดินหนองคาย ถนนประจักษ์ศิลปาคม เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ใครที่กำลังมองหาอาหารเพื่อสุขภาพที่อร่อยและครบครัน ห้ามพลาดเด็ดขาด แวะมาชิมและเติมเต็มสุขภาพดีๆ กันเยอะๆนะคะ หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ